สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าพ้อกับเจนนี่โจโชว์แดกอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เจนนี่โจก็จะมาโชว์เห็ดนะคะ งดแดกก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ <laughs> เฮ็ดอย่างที่เฮ็ดนะคะ ฟังดีๆเฮ็ดก็คือทำกับข้าวนี่แหละค่ะมื้อนี้เจนนี่โจจะ เสนอ เฮ็ดหยังดีล่ะ มื้อนี้เจนนี่โจจะมาแก้วหอยค่ะพี่น้องค่ะ แก้วหอยนะคะบ่แม่น ก้อยหอย ถ้าก้อยหอยก็จะใส่ข้าวคั่วหัวหอมว่าเจนนี่จิแจ่วคือปลาแดกแจ่วเนี่ยแหละพี่น้องคะแต่ว่าเปลี่ยนจากปลาแดกมาเป็นหอยเท่านั้นเองค่ะง่ายๆจ้ะแต่นี่เจนนี่กำลังนึ่งข้าวพี่น้องค่ะเห็นบ่หอน เจนนี่กำลังนึ่งข้าวเหนียว ไว้ได้กินกับก้อยหอยเห็นบ่ <laughs> เจนนี่บ่อยากกลับกล้องค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะ เอาละค่ะมาลงมือเฮ็ดกันโลดนะคะเอาไปส่งไว้แต่นาฬิกาก็ได้ หมุนตุ้ยติวติวติวอยู่ เอานะคะ ส่วนผสมมีอย่างติค่ะพี่น้องค่ะนี่ที่เตรียมไว้เนี่ยนะคะพี่น้อง พริกสดค่ะ ลืมมาปลาแดกเขายังออกให้กัน บักพริกสดค่ะกระชายใส่ไปครึ่งนึงแล้ว ใบมะกรูดใส่ไปครึ่งนึงเพื่อที่โขลกเพื่อจะให้กลิ่นมันหอมมันออกมานะคะแล้วก็ตะไคร้ นี่ค่ะ ง่ายๆจะแก้วหอยคอยรักนะคะมื้อนี้ คลิปนี้โอ้ ตำแห้งก็บ่ได้พี่น้องค่ะ กล้องหลุด เจนนี่เอานี้มาก่อน ตำใส่โต๊ะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อความปลอดภัย ง่ายๆพี่น้องเฮ็ดบ่ยากแนวกินเจนนี่เฮ็ดง่ายๆกินผู้เดียวนี่แบบแนวกินผู้เดียวเจนนี่จะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะง่ายๆบ่เฮ็ดหยังยากมากมาย กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็เอาไว้ผู้อื่นกินค่ะเพราะว่าเฮาบ่รวยเฮาบ่ถิ่มนะคะเฮาบ่แม่นอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เลารวยแล้ว <laughs> เราจะถิ่มก็สร้างแล้วอันนี้คือ หอยค่ะหอยเชอรี่นะคะ หอยเชอรี่อันนี้เจนนี่จัดการทำให้มันสุกแล้วนะคะพี่น้องค่ะแล้วเจนนี่ก็เอาตามันออกเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าผู้เฒ่าว่ากินหอยบ่เอาตาออกมันจะหีเขี้ยวนะคะเจนนี่ย่านเขี้ยวเจนนี่ก็เลยต้องเอาออกนะพี่น้องค่ะเพราะเจนนี่เป็นคนที่ เชื่อฟังผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเว้านะคะพี่น้องเอาหอยลงไปโลด <laughs> พี่น้องค่ะเดี๋ยว เจนนี่ลืมน้ำปลา แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ น้ำปลาชูรสปลาร้า เจนนี่จะใส่ชูรสช้อนหนึ่งนะคะโดยพื้นฐานแล้วเจนนี่จะใส่ช้อนหนึ่งถ้าหลายกว่านี้เจนนี่ก็จะใส่2ช้อนถ้าเขาเฮ็ดแบบจำนวนคนหลายนะคะ จากนั้นก็เป็น ปลาร้าตายังบลูครับพี่น้องค่ะ ตาปลาร้าตาฤาษีขี้สร้าง แล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลาตาปลาหมึกค่ะเพิ่ม กินแล้วหอยเหม็นดีค่ะ เจนนี่เล่นมากเพราะว่าเจนนี่มันเหม็นๆ ใส่ ลงไปเลยค่ะใบมะกรูด กระชาย ซึ่งจริงๆแล้วเจนนี่อยากกินก้อยหอยที่แบบว่าลาบหอยที่ว่าใส่หัวปีนะพี่น้อง ใส่หัวปีกล้วยเท่านั้นแต่ว่าเจนนี่บ่มีปี เจนนี่ก็ต้องได้เฮ็ดแจ่วหอยแบบนี้ เจนนี่จะบ่ใส่บักนาวนะคะถ้าแจ่วเพราะเจนนี่บ่กินส้ม ผู้ใดสิใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ว่าเจนนี่มั่นใจว่าเจนนี่เปรี้ยวแล้ว ถ้าเจนนี่สวยทุกคนสวยทุกคนได้ สวยกว่ากระเทยทุกคนได้ถามโลกนี่ <laughs> พอเหรียญเสื้อค่ะ คนเฮาก็หูตัวเจ้าของเนาะแล้วค่ะเป๊ะเวอร์ว่าต้องปรุงว่าต้องจิ้มหยังอีกค่ะพี่น้องค่ะนัว นัวอีหลี ข้าวเหนียวกับกะลักสีสุกพอดี โอ้ยเสียบ โอ้ยบ่น่าเสียบว่าจะเฮ็ดเสียบกับข้าวเสียบแบบนี้ผู้ใดได้ ผู้ชายไทยคนใดได้เจนนี่ไปเป็นเมียเนี่ยรับรองว่า อ้วนนะคะเพราะว่าเจนนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บ <laughs> เพราะเป็นอย่างเพราะว่าเจนนี่มักผู้ชายอ้วนๆนะคือเจนนี่เป็นคนมักผู้ชายแบบท้วมๆร่างท้วมๆมีพุงนิดๆเจนนี่บ่มักผู้ชายมีซิกแพคค่ะเจนนี่มักผู้ชายแบบว่า อ้วนอวบๆมีพุงหน่อยๆ เป็นตาฮักดี บัดนี้ก็เหลือคนเดียวเบิ่งหน้าตาพี่น้องค่ะเคี่ยวบังหอยผู้ขา เดี๋ยวเจนนี่ก็จะไปเตรียมผักเตรียมหยังแล้วก็สิกินนะคะบัด เอาละค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เฮ็ดสั้นๆง่ายๆกับเขาเจนนี่ง่ายง่ายบ่ถึง5 นาทีพี่น้องค่ะ เพราะว่าเจนนี่เตรียมไว้หมดแล้วว่าแค่ห่อมาคลุกซื่อๆเรียบร้อยปัทนีกะ เจนนี่ก็พร้อมที่จะไปแดกโชว์แล้วนะครับพี่น้องครับ พ้อกันในคลิปแดกโชว์นะครับพี่น้องคะจะได้การคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเจนนี่ดีใจดีใจเพราะว่าเจนนี่มีคนกดติดตาม ทุกมื้อค่ะ มื้อละคนสองคนแค่นี้เจนนี่ก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้องคะเพราะว่ามีคนกดติดตามมีคนบอกให้กำลังใจบอกว่าเฮ็ดคลิปออกมาดูๆได้แค่นี้กินนี่ก็ดีใจแล้วถ้ามีคนอยากเบิ่งเจนนี่ก็สิเฮ็ดให้ค่ะแต่ว่าถ้าบ่มีคนกดติดตามหรือว่าคน บ่มักเจนนี่ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดให้ผู้ใดเบิ่งเนาะถ้าพี่น้องบ่เบิ่งแล้วถ้าพี่น้อง บ่ กดติดตามเจนนี่เจนนี่ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดให้ผู้ใดเบิ่งค่ะแค่นี้ล่ะค่ะเอาไว้เจอกันในคลิป แดกโชว์นะคะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ